ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ เดี๋ยว เข้ายัง เดี๋ยวขอตายก่อนแล้วกัน วันนี้เอาสายแล้วโอ้โห สายTNT ซะด้วย เฮ้ย เจอกล้อง เจอกล้องชวบ อ่ะชึบ เปิด โอเค โอเค อันนี้มา เอ้ย คงไม่มีใครมาฆ่าใช่ไหม เดี๋ยวเปิดแสงแป๊บนะ โอเค เราจะฆ่าไอตัวนั้นกันนะฮะท่านผู้ชม <coughs> รู้สึกจะฆ่า ลอยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยน skin
ไฟกันไหมครับ สนใจไฟไหมครับ สนใจไฟไหมครับ สนใจไฟไหมครับล่วงไปเลยครับ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว ตายต้องตาย คุณตาย คุณตาย เออกูตาย แม่งดี <laughs> โอเค อยู่ไหนมาละ
ขอเปลี่ยน skin ก่อน เล่นไปก่อนเลยก็ได้
เร็วๆมาเพชร เอ้ยฟิล SG3 SG3 เข้า SG3
เล่นไปก่อนเลย ขอไอ้นั่นกินก่อน
ฮัลโหล
แล้วก็ตอบคำถามคอมเมนต์คุณผู้ชมก่อนก็ได้
บอกแล้วไม่ชอบ stream ตอนคืนเน็ตกากตอนคืนอะ
พี่มีก็เข้าไปดูเลยอ่ะ
แม่เมียบอกว่าเดี๋ยวมาด้วยโอ้โห กูเดี๋ยวมึงเล่นกูพาเพื่อนกูมาเล่นด้วยโอเคอยู่เนาะ
ฮะ
แต่แม่งเสือกไม่เล่นโอเคไปไปไปตามลำทึบชวบ เฮ้ยกล้องนายอยู่ไหนกล้อง ชึบชึบชวบ
ขอไอ้นั่นเริ่มติดตั้งใหม่ครับใหม่ก่อนมันต้องติดตั้งใหม่ด้วย
อ้าว ทำไมอ่ะ
แล้วก็ทำ
อู้ต้องทำผ้าคลุมด้วย
ถ้าจะทำ skin ใส่ผ้าคลุมอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ
บ้านหลังนี้
วิธีสอนลง
โอ้ยมันยังไงก็ไม่เท่ากับฝีมือเรานี่ โอเคได้พายแอปเปิลมาโอเคแป๊บนึงกิน
ไอ้พวกแก
กินแป๊บ คนตาม เพชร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 มันตามตกใจหมด
I have a pen.
กูกำลังบังคับอ๋อโอเค
I have Apple pen. I have an Apple.
เพชร เอ้ยอย่าตีจะตายแล้วมีอาวุธไหมไม่มีอาวุธ
Apple pen. ไอเพชรอยู่กันในกันโทมเนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้อยู่
เอ้ยอาวุธ
นะครับหมด
เอาชแวบ เดี๋ยว กูมาทั้งพีดกล่องแวบแวบ บอกแล้วนะ อันนี้
โหลดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยว โอเคชึบชึบบ้านหลังนี้มีกล่อง ผมสัมผัสได้ถึง พลังงานบางอย่าง ชวบใช่ไหม
นิดน้อยสกิเท่
อ้าวอ๋อนี่ไงชวบโอ้โห
ใช่
มีอาหาร มี สิ่งที่เรียกว่ารักนี่ไอสัตว์ โอเคป่ะ
มาแล้วพี่นุอยู่หน้าล็อบบี้อยู่หน้าล็อบบี้นะ
โอเค เดี๋ยวรอตายก่อนแล้วกัน เราเป็นคนชั่วเราจะฆ่าน้องเตงดีไหม <laughs> ตูมโกโก้คันไหมไม่โกโก้คันเหรอ เออ ใช่เวอร์ชันนั้นแหละ อ่ะเอ้ยใจเย็นขอโทษ จะเอาอะไรล่ะ จะเอาอะไรเรา แม่ pickaxe เพชรเหรอ pickaxe เพชรคิดจะมาทำอะไรผม ผมก็ขวานเลยครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไซโยโอ้ลูหลับไอ้สัตว์ หลับ หลับสนิท เออเฮ้อโอเคมาละ ไป ลุย เฮ้ย บินบินบิน
สวัสดีพี่นุสวัสดีผมอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ โอ้ลาวพม่าแดกพม่ากินเลย
นี่กระโดดอยู่
นี่ AG5 AG5 ด่านนี้รู้สึกว่ากูเกลียด
โอ้โหได้โคตรเกลียดเลย พี่อยู่ไหนอะ
แต่ ทำไมไม่เล่นเบสบอล เบสบอลเหรอ
เดี๋ยวค่อยเล่นนะ
เออ ใช่ เดี๋ยวค่อยเล่น หรือไม่ก็อาจจะไม่เล่น หรือไม่ก็อาจจะเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ที่จริงจะ
พี่
stream ตั้งแต่6
นุอะ
โมงแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่า เพื่อนอีกคนมัน
วันนี้เราเพื่อนพี่นุจนเกือบไม่ได้ stream เลย
เออ ใช่เลย ช่างแม่งละ <laughs> ช่างแม่งได้กิโล เฮ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
โอเคช่างมันมันได้กี่กิโลอะพี่นุ
อันนี้ช่างแม่ง ขอของเปิด โอ้ย ของกูโคตรกาก เอ้ย
เล่นมือ
โอ้ย กูขอของมั่ง เดี๋ยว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 เจอกัน
เอาสวัสดีพี่นุ
เอาหวัดดีหวัดดีไม่ต้องตาม
มาพี่นุไปพี่นุ สวัสดี ผมคือเรา
ฟิวไม่เห็นเปลี่ยนผ้าคลุมเลยก็ยังเป็นผ้าคลุมเดิมเลย
ก็ไอ้นั่นไงก็ใส่ผ้าคลุมแบบนี้มาก่อน ดีที่สุดละ
เฟี้ยวไปอีกแบบ
เฉยไงเปลี่ยน
เอจีไปเลยยาวๆเออ
skin ใส่ผ้าคลุมไง และ
น่าจะใช่ละมั้ง
skin ละเท่ขึ้นละ
เออชืบไอ้ใครตามมาระวังตาย เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเร็วเร็ว
ผมเองผมเอง
มันมีคนจะตามระเบิดเป็นโกโก้คัน
เอาของเลยเอาของเลย
อ้าวมันไม่ลกอะไรครับ
เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยพี่นุหนีพี่จุ๊บเดี๋ยวผมสู้เองผมสู้เอง
คุณม องอะไรลุยลุยลุยเฮ้ยเดี๋ยวสู้เองเดี๋ยวสู้เองอยากสู้โอ้โห
มึงไร
โอ้โห
โอ้พี่นุ
โอ้ โหเดี๋ยวจัดการตัวเอง
พี่นุต้องช่วยผมก่อนพี่นุพี่นุพี่นุ help me
โอ้
help me help me
มากันกี่ตัววะนะ What the fuck ไล่ตีเขาไปทั่วว่ะแม่งไล่ตีนี่แม่งไล่
I am พี่นุหนีพี่นุหนี
เอา โอ้ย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 มันลอยหลังลอยหลัง
คุณหนึ่งละ
เอาข้างหลังอ่ะ
ก็ของไปหมดเลย
โอ้ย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 
เฮ้ยพี่นุระวังหลัง
อะไรเราตีมัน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 จะตายแล้วจะตายแล้วลุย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 
มี หนี
หลับตายไหมตายไหม
พี่นุหนีก่อนพี่นุหนีก่อน ผม
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายแล้วน่ะ มันหนี
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่ปล่อย ต้องกัดแล้วมันทำเรา
ใครคนตรงกลาง โอ้โหมันมีชุดเพชรมันมีชุดเพชร
มัน ยังจะมีชุดเพชรอีกเลยกูนี่หาของไม่ทันแล้ว
พี่นุหายไปไหน
โอ้ยโอ้ยมันมีแอมโมโลว่ะเดี๋ยวให้มันแวบไปตายอาจจะไอ้ควายเอ้ย
เออตาย
แวบไปตายไอ้วาบวาบไม่ใช่แวบ
พี่นุเอาของเลย พี่นุมีอาหารไหมอะ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
ขอรองเท้านะ
โอเคมากิน คุ้นเสียงจังไม่ต้องมาคุ้นเสียงเลย โอ้โหมีแอมโมโลหนึ่งอันแม่งดีนะวาร์ปตาย
เอ้ย
เฮ้ยเจอคนว่ะไป
พี่นุเจอคนว่ะพี่นุ
กิน
พี่นุ
ก่อน
มีขวานไหมขอได้ขวานหน่อย
เอาไปมีแต่ขวานทองอ่ะ อ่ะ
มีคนข้างหนึ่งคนตรงกลางข้างล่างมีคน
ไปไหมล่ะพี่นุเดี๋ยวผมไปจัดการในข้างล่างมีคนก่อนบ้างหรือว่าไปจัดการ
เฮ้ย ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยแหละไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
โอเคไปจัดการก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมดักตรงนี้เอง พี่นุดักอีกข้างหนึ่ง
เอ้าชิบหายตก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 
มันอยู่ข้างในพี่นุ
ตกตกตกมันอยู่ข้างในไปไงวะ ไปไงอะ
มันพี่นุมาหาผมดิ
เฮ้ย
ทางผมมาทางผมอะเออ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน ปิดฉากด้วยมัดอรหันต์
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอื้อตายกูคันอยากให้พี่เล่นแมปตามหาปุ่มเอ๊ะมีด้วยเหรอ
เอ อ
เดี๋ยว ไปหากล่องให้หน่อยเลยต้องการ
มีสองคนตรงกลางมีสองคนตรงกลางมีสองคน
เฮ้ยฝากดูแป๊บนึง
ตรงกลางมีสองคน
ฝากดูแป๊บนึงฝากดูแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอปรับ
พี่นุ
ฮะ
มีรองเท้าไหมพี่นุมีรองเท้าไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอปรับปุ่มก่อนปรับไอ้เนี่ย กดผิดกดผิด
เฮ้ยพี่นุเอารองเท้าผมไป รองเท้าเหล็ก
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเอาของทิ้งก่อนอ่ะเอานี้ไปพี่ให้
เฮ้ยพี่นุระวังคน ชุดเพชรด้วยพี่นุ
ชิบหายแล้วไง
โอ้โหมันตีคอโปพี่นุ
มันโป๊ปะนะ
โอ้โหจะตายแล้วเหลือ3หลอดพี่น้อง
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งหนีวิ่งหนี
ตายบ๊ายบาย
วิ่งไปวิ่งไป
see you again tomorrow
เราเป็นสาย
เฮ้ยพี่ล่อมันให้อยู่พี่ล่อมันให้อยู่
ปีศาจเนี่ย
เฮ้ยมึงอยากไปทำอะไรน้องกูนะเฟ้ยพี่ห่วงอ้าวเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าน่าจะหลุดอ่ะนะ หรือเปล่า
อ้าว ทำไมหลุดกันนะ
อ้าว
ผมก็หลุด
What the fuck
เบสบอลบ้าง
อ้าวค้างเลยอ้าว
ปาเบสบอลเบสบอล
เซิร์ฟเวอร์ปิดเซิร์ฟเวอร์รี
เข้าไม่ได้เหรอ เอ้ยเดี๋ยวสอนเข้าเดี๋ยวสอนเข้าเพลง
มันเข้าได้แต่
เข้าได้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 
เซิร์ฟเฉยๆเจ้าของเซิร์ฟ
เอ้ย
เจ้าของเซิร์ฟ
ไป
จากเบสบอลมากกว่า
เบสบอลไปเบสบอล7 เบสบอล 7เบสบอล7เบสบอล7เบสบอล7จัดไปชุดใหญ่อ่ะเล่นเบสบอลนะ
เบสบอลเบส
เล่นเบสบอลแล้วนะ
เบสวอลจิ
ที่จริงวันนี้มันต้องมา เดี๋ยวกูแหลก
วันนี้ก่อนจะได้เล่นโอดูไป โอเคมาละอย่าลืมอย่ายืนรอแบบไปเอา
มีไชน่าไหม เอ้ยอันนี้ไชน่า
เฮ้ยชนะชนะชนะ
สีเหลือง
ชนะ มีชนะเบล
ก็เข้าดิจะรออะไรล่ะ
พี่นุเข้าวันกลางเหรอ
เข้าไชน่าดิ เย่เบสบอล ถ้าพี่ผมทำ intro มาครับเคลื่อนไหวให้ปะ
เข้ามาแล้วเจ้าสีเขียวฮะ สีเขียว
ก็ได้นะ เออใครอยากรู้ทำในโทรศัพท์กินโทรเคลื่อนไหวได้อะพี่อยากได้มากเลยอะ พี่อาจจะทำแบบพวกการ์ตูนอะนะอยากได้อยากทำได้แบบ
ออกเข้าไปแป๊บ
เอ้ยตุ้ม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 สีแดงเออสีแดงก็ได้
สีเขียว
โอเค
เดี๋ยวผมออกเองพี่โนอย่าออกนะเดี๋ยวผมออกเอง
พรุ่งนี้ตอนเย็นค่อยเล่น
เพชรเข้ามายังเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวสอนเข้าเผื่อมึงเข้าผิด
สีแดงสีชมพูอ่ะ วายอยู่ไหน
เดี๋ยวขอไลฟ์อีกแค่ประมาณ15 นาทีนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกับเพลงมันก่อน
หาตัววายไม่เจอ
รู้สึกว่าเจ็บใจ
สีแดงมาก ปั๊บสีส้ม
อีกทีเดียวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ไปถามสปอนเซอร์ผมได้รับทำ intro Minecraft ฟรี
เพชร
ประเด็นพี่ไม่มีไง
อยู่ไหน
ไอ้สีแดงไอ้สีแดงบอกแล้วอีกทีนึงมันจะได้สีแดงเพชรอยู่ไหนเพชรอะ
สีแดงพี่นุ้สีแดงสีแดงมาแล้ว
เพชรกันหยัดอะ
เพชรอยู่ไหน ไอเพชร
เพชรมันหลุดเปล่าวะ
ไอพอดเกมเมอร์
ไอ้โพสเกมเมอร์โอเค ผมขอร้องนะฮะเวอร์ชัน 1.0.3.12นะผมทำในคอมอ่ะผม
ก็โปรโมท channel ให้แม่ดี ช่องพี่นุ้เลยเนี่ย
หัดทำรูปปกคลิป
นี่พี่นุ้ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า
โอ้
โอ้
อ๋อหัดทำเหรอไอ้เดี๋ยวพี่เอาคอมไปเปลี่ยนเป็น
ย
Windows 10วันเสาร์เนี่ย แล้วก็ให้เขาซ่อมด้วยไม่รู้จะได้วันไหนอะนะ เอ้ยเกือบขึ้นได้
เพชรสีเขียวคนเดียว
ชแวบ เพชรระวังโดนลุมนะ <laughs> เพชรระวังโดนลุม จะ เพชรบอกโดนลุมไม่กลัวกลัวหมาหมู่เอ้ย
ออกแล้วล่ะ มันจะหมดเวลาแล้วเพชร
เออไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกแล้วล่ะ อ้าวเพชรออก
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
โอ้ what the fuck ดูชื่อเพชรนะเพชรจะเข้ามาทันหรือไม่ เพชรไม่ต้องแล้วสิ พี่นุผมมีอะไรจะบอกเว้ย
โอเคมาละ ไปเปิดโทรทัศน์มาเมื่อกี้
พี่นุ
ฮะ
ผมมีอะไรจะบอกเว้ย
ว่า
ไอ้แพรหัวหน้าห้องผมอ่ะมันจะให้ผมคบกับไอ้ใบเฟิร์นเว้ย
เออแล้วไงก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอมีแฟน
อุ๊ยน่าเบื่อ
<laughs> น่าเบื่อ อยู่ตอนนี้อยู่ปหรืออยู่ม
มีแฟนก็ดีดีเย็นจะตาย
ตอนนี้กำลังคุยกับในไอ้นั่นอยู่เนี่ยอะไรวะ Messenger
เย็ดเช็ดเช็ด add เฟซมาเลย add เฟซมาเลยเดี๋ยวจบ stream เดี๋ยวจบ stream add มาเลย
หัวหน้าห้องแล้วเนี่ย มันบอกให้ผมคบกับมัน
พี่โน่
ฮะ
หลังไม้ขอเฟซได้ไหมหลังไม้หลังไม้
จัดไป
ไม่อะไรไมโครโฟนเหรอ
ไมโครเวฟ <laughs> ไมโครเวฟ
ถุยคนเนี่ย
เดี๋ยวไปกวนดีกว่าเออจัดมา เออเพลง โหลดเกม Crysis มาดิ
โอเคพี่นุ๊กตอนนี้เราปุ่มกลางได้แล้ว
เดี๋ยวจะเล่น Crysis กัน โอเคพี่กันเตียงอยู่เนี่ย
เราจะปิดไว้
อย่าเพิ่ง
ทำให้พวกมันมา
อย่าเพิ่งมาสิอย่า
ฮะ จะไม่กิน ไม่หิว
อย่าเพิ่งมาสิ
เพลง add ไอเพลงเล่น Crysis เปล่าเออเล่น Crysis ดิ อยากเล่นเบสวอลไลน์เดี๋ยวเข้าไป เล่นด้วยชื่อเฮ้ยมันต้องเดี๋ยวกะว่าจบตานี้เออเข้ามาก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะ stream ต่อนะ เบสวอล7นะฮะ bw7.ivg.net นะจ๊ะ แล้วเราก็ทำการแลกสิ่งที่เรียกว่ารักนี่
น่าเบื่อ
ชวบเราต้องการอาหาร โอเค ถามก่อนเล่นไปถามก่อนฮะ ถามก่อนเล่นไปถามก่อนงงกูงงเอาตรงนี้แหละเพลงเอ้ย หลายคนอาจจะบอกว่าเพลงนี่คือใคร คนนะฮะ
ไปกลับบ้านดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กลับบ้านแล้ว
เชิบเชิบเชิบนี่
สบายดี
เชิบแป๊บนึงเดี๋ยวไปบุกฐานละ
เอ้ยอย่า โดนซิกแซกไอ้เชี่ย
เดี๋ยวจิแซกใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้เลย
โดนซิกแซกโดนติดโดนซิกแซก
อยากซิ ถามก่อนเล่นเป็นไหม เดี๋ยวสอนเล่นเกมยิงปืนอะเดี๋ยวสอนเล่น
พี่นุชขอบอกตรงพี่นุชเล่นกากมาก
เล่นอะไรกาก อ๋อคายซิดอะคายซิดไม่ได้แตะนานมันเลยทำความคุ้นเคยไม่ได้ แต่ Minecraft นี่เจอพี่ได้นะจ๊ะ ไอ้เพชรไหนบอกว่า ไอ้นี่ไงมาทำไมเหรอ
ผมไม่ได้มาทำอะไรผมไม่ได้มาทำอะไร
อ่ะเหรอกลับไปให้โอกาส สวนสวนนายสวนนายสวน
ได้มาแล้ว หนูได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้อย่าไปอย่าไป อย่าไปด้วยล่ะ
พี่นุ้ไม่เกี่ยวกับผม
มาบ้านเรา มาซัวอีเม
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
เฮ็ดใหญ่เฮ็ดมา เฮ้ยพี่นุสีชมพูมันจะต่อไปบ้านเรา
ปล่อยมันไป
เกี่ยวนะผมไม่ได้เป็นคนต่อนะ ผมไม่ได้ต่อ
อ้าวเฮ้ย เพชรหลบพี่จะไปฆ่าสีชมพู
เฮ้ย
หลบหลบ
หนูได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
พี่นุมาเรามาช่วยบ้านกันบ้านก่อน
เพชรคอยเป็นร่มเงา ลูกปลูกไว้ให้พวกเรา
เอ้ยตาเงียบ เฮ้ยอะไรเล่าอะไรเล่าด่าผมอ่ะด่าผมอ่ะ เอ้ยเพชรขอโทษ sorry I am sorry sorry กลับบ้านไป กลับบ้านไปเดี๋ยวพี่ขอทำลายก่อน เร็วๆกลับบ้านไปช่วยทำลายหน่อยไปทำลายข้างหน้านู่นไปทำลายข้างหน้านู่นมันมาแล้วมันมาแล้วรู้ไหมมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยล่วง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 ไอ้จังไรเอ้ยเฮ้ยล่วงตายกลับบ้าน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เออ โอ้ชีวิต
พี่นุสีชมพูมันมาแล้ว
ไอ้ อย่าพึ่งมากูกลัว
ไอ้เพชรมาดีเพชรอย่าตีเรานะเพชร
เดี๋ยวนายอย่าพึ่งมาสิ
เวลา7 ใช่ปะ
เบสบอล7มันจะเอาอะไรมากมายเนี่ยสีชมพูอย่างนี้ต้องเล่นแล้วมั้งสีชมพู เพชรไม่น่าอยู่สีชมพูเลยพี่บอกเลย
ไอเต้นี่หว่าไอเต้มันอยู่สีชมพูนี่หว่า
ใช่เหรอ
กินไอเต้อันเก่าอ่ะ
skin ไอเต้อาจจะไม่ใช่ไอเต้ก็ได้
เพชรขอจัดการเพื่อนนายก่อนนะเพชรขอจัดการเพื่อนนายนะ มึงอะไรนักหนา มึงจะอะไร มึงยังไงวะ มึงจะไงวะมึงยังไงวะมึงจะไงวะ
อ้าวตกตายอันนี้ความโง่กูเอง
มึงยังไงวะ ยังไงวะ
เฮ้ยกลับบ้านมาโดทอง เอ้ยหมัดบัวขาวเดี๋ยวคอยดูหมัดบัวขาว
ไม่ใช่เต้เต้มันยิงไม่เป็น พี่เต้
เต้เซฟไฟเยอร์
สี่พี่จะเอาใช่ไหมได้ผมก็เอาเหมือนกันนะ
พี่
ไม่ใช่สี่พี่นุ๊ก
เดี๋ยวผมทำปกคลิปให้เอาป่ะแบบนี้มันพี่ว่ามันก็อ่ะ
เอาทั้งสิฮะ
ไอโอมาว่ะ
ใช่เหรอ
วีโดนตัวตก
เอ้ยกูควาย <laughs> กูควายเองโง่กูยอมรับกูควาย
เพชรมึงอยากได้ใช่ไหมอยากได้แล้วใช่ไหมของรักของห่วงของข้า
เดี๋ยว แบบนี้พี่ว่ามันก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง แม่งเสียงตัง
ผมรู้เลยพี่ต้าแน่นอนไม่ใช่พี่โอมหรอกผมไม่เชื่อแล้วผมเชื่อเลย
มาว่ะเต้มาเอ้ยไม่ใช่ โอมาว่ะ
หมัดบัวขาวหมัดบัวขาว
ตายกลางอากาศติดเรา
เอ้ยหมัดบัวขาวเว้ยหมัดบัวขาวหมัดบัวขาวหมัดบัวโอ้ยมึงเอาอะไรตีกูนะบินไปนู่นเลยบินไปดวงจันทร์เลย
เพชรจงตาย
เอ้ยเดี๋ยวเจอกันเอ้ยเฮ้ย พี่ว่านะมันต้องมีคนโปรอ่ะ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวขอกันบานก่อน
จะตายแล้วไม่ได้จะตายแล้ว
พี่ว่า
บ๊ายบาย
พี่ว่ามันต้องมีคนโปรอ่ะ
มาปี
เคเคเหรอพี่ล็อบบี้เดอ
สีชมพูไปแล้วเย
พี่ผมก็
่
ยินดีด้วยนะฮะ
ของรักของหวงของข้า
ดูบ้านดิแม่งมีคนแบบเหมือนเอา
โอ้พี่นุ๊กไม่ต้องถามเลยว่าใครโปรทีมพี่อะโปรล่องหนมาทุบเตียงผมเนี่ย
ใช่เหรอ
มันไม่ได้ล่องหนมันอยู่ข้างหลังแล้วมันก็ตี เพื่อนตีมันเอ้
พี่ต้าไม่ต้องเนียนผมเลย
ย
แล้วทำไมเตียงพี่ว่าสีพี่ไม่ได้น่าจะโปรหรอกมั้งเพราะว่าไอ้นี่อะไรเขาเรียกว่าไง
มันแอบไปอยู่ข้างมันแอบไปข้างหลังแล้วมันก็ตี
ผมไม่เล่นแล้วเมื่อกี้ใครบอกว่าทีมไม่รู้ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ผมขอเป็น แขกรับเชิญอ่ะครับได้ไหมได้นะฮะแขกรับเชิญก็ได้นะฮะ
ก็เพชรตีเราก่อนไปอะ
แต่ในพวกผมเล่นกันแบบว่าในแก๊งอ่ะในกลุ่มแก๊งการ์ตูนไม่ใช่คนละเรื่องละ
เก่งการ์ตูนไม่ดีไม่ดี
add ไลน์มาฮะเนี่ยมีแม่งมีคนเหมือนแบบว่าทุบเตียงเราอะ แบบว่าทุบไอ้ตรงที่พี่กันอะงงเลยอะ add ไลน์มานะฮะ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วพี่เฮ้ยมาแล้วพี่ไหนไหนไหนมาแล้วพี่
ผมอยากเป็นแขกรับเชิญได้นะฮะ ทำ intro ให้ แล้วแต่นะฮะ add ไลน์มานะฮะแต่อย่าทักมากนะฮะเพราะว่ากูขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้ NKL 1 2 3 4แล้วก็ CHANNEL โอเคนี่คือ ID ไลน์ผมนะ stop คลิปหยุดเอานะครับ
พี่นุ
หืม
ไม่ต้องในคอมผมก็ฟันปิดได้ด้วยดิ
ต่อไปหน่อยให้ขึ้นไปด้วยเอ้ยต่อไปหน่อยขอท้าพี่ ในคอมได้ไหมในคอมได้ไหมกูไม่เก่ง ช่วยด้วยช่วยด้วย ท้า PVP เหรอ
เชี่ยตก
PVP ก็
มานี่ผมฟันปิดให้ดูนี่ดู
เอาดิ
ง่ายๆพี่นุยังทำไม่เป็นเลย นี่เดินมาตรงนี้แล้วก็ หาช่องแล้วก็กระโดดเข้า
แล้วคิดว่า <laughs> แล้วคิดว่าจะเข้าได้ไหมฮะเคยอย่างกูเนี่ย
เอ้ยมาแล้วบิ๊ก มาแล้ว
ไอ้หน้านะเว้ยกับผมชอบอ่ะ อาจารย์
คนปลอมตัวเป็นโอมว่ะมีคนปลอมตัวเป็นโอมไม่ล็อกอินด้วย
ไอ้ต้านี่แหละไอ้ต้าเชื่อพี่
ก็ไม่มี skin ให้โอมันหนังชอบพูด
ขี้
มาแล้ว
อย่าง ยกครับ
เอาบล็อกไปต่อมาพี่นุ
มึงอาจจะก๊อปมาจาก
มาฝั่งนี้ก็ได้พี่นุฝั่งนี้เดินเข้ามา
ใคร ฮะ
เหรอ
แล้วก็กระโดดเข้า
พี่โอมบอกว่าพี่
ขอเช้า PVP เหรอ
โอ มบอกว่าพี่
ได้
โอม
แอดไลน์มา
กูไม่มี skin ให้โอมกูจะไปมีได้ไงโอมไม่ได้แจก
โมพ่อตายเปล่า
พี่โอมจะให้พี่เอาไปทำ skin 4D ให้ผมจำได้ที่โอมบอกมา ไม่ได้ให้น้ำ บอกน้องหนึ่ง
เฮ้ยได้แล้วเว้ยกระโดดได้แล้ว
มาพี่นุเดี๋ยวผมฟันปิดให้ดู
โมพ่อตายเปล่าตา พีกับผมดิว่า
เฮ้ยพี่โอมตัวจริงฟ้าออกมาเร็ว
ทักไลน์มา ครับในคอม
พี่โอมตัวจริง
ผม
เร็ว
วีพีโน
ออกมาเร็วพี่โอม
เอ้ยสีส้ม
กูเอา skin ให้โอมาพ่องตายป่ะ ถ้ากูเอา skin ให้โอมาพ่องตายป่ะ
น่ะเถอะ ไม่ยอมรับเป็นคนแบบนี้เพื่อนกู เตอเตอเตอเอ้ยช่วยด้วยเฮ้ยมาฐานสีส้มแล้วเนี่ยช่วยด้วย โดนลุมตะกำ ขอเฟซดีกว่านะเฟซไม่ให้นะมันเป็นหน้าตาอันแท้จริงของผมนะฮะ
เร็ว
มากลางอะไรล่ะ อยากจะไปบุกสีส้มเนี่ย
มารับมารับพี่มารับพี่มารับพี่ดิ
ไปได้เวลารู้แล้วไอ้สอง
เดี๋ยวเราจะไปจัดการสีส้มกันแล้วพี่นุเร็ว
ไปดิครับต่อยขึ้นไปหน่อยเลย
มาเร็ว
ไปเล่นก่อนไป
การชนะ การชนะมาเร็ว
ไทน่าพี่เล่นอยู่เนี่ยมันจะมาได้ไง
เล่นละขี้เกียจรอมีด่านโหดด้วยไปเล่นดีกว่า
แพ้เร็วๆดิ
ด่านใหม่ด้วย
พี่โน้ตจำผมได้เปล่าจำได้แม่เอเทนกาโปโล <laughs> เอเทนกาโปโล
ปาพี่นุไปสีส้มกัน
เนี่ยกำลังไป
ไอแอมสีส้ม
เฮ้ยโอ้ชุดเพชรทั้งอันแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
พี่โนหนีก่อนผมพี่โนมีอีนั่นไม่ใช่เหรอ
มิดาบิมิดาบิ
มาดิมาดิมาดิ
เออชึบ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 
แม่ไม้มวยไทยรู้จักเปล่า
ชึบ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 เฮ้ยปิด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 เกือบปิดไม่ทันพี่นุชชอบขี้ไหม ถามกูทุกวันเลยกูขี้ได้นะฮะกูขี้เป็น
พี่นุเราเตะไปแค่รอบเดียวเราลืมใครไปเปล่า
ใครอะ
อ้าวพี่โนใครมาทุบตรงบล็อกตรงบ้านเราเนี่ย
เออ พี่ก็งงเนี่ย ลืมใครอะ
ดูมันโล่งเลยอะแดงอะ
งงเลยอะ
เจอ แมปบัคพี่โน
ขอเสียงพี่เออ ปวดขี้เว้ย
บอกเลยแมปบัค
แม่งเอ้ยโอเค ไอ้สัส
เขา
แม่งเอ้ยโอเคป่ะเราจะไปทำการ
ขอให้
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกด sub กันด้วยนะฮะ แหมอยากได้ sub เยอะๆอยากได้วิวเยอะอยากแล้วอย่าลืมกระทืบไลค์ ให้